สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนะครับ ระดับชั้นอนุบาลนะครับ วันนี้มาเจอกับ Teacher เบนอีกแล้วนะครับ หรือว่า Teacher วันชัยเสือเอกนะครับ เราจะอยู่ในวิชาสันทนาการนะครับ Teacher เบนก็จะ เอาเกี่ยวกับเรื่องนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกาย เช่นเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ ทักษะภาษาอังกฤษนะครับในการร้องเพลงนะครับ วันนี้ Teacher เบนนะครับ จะมี teacher หลายท่านนะครับ มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ หรือว่ามาสอนให้พวกเรา ได้ทำท่าทางต่างๆนะครับ แล้วก็ร้องเพลงภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ Teacher เบน มีแขกรับเชิญนะครับ เดี๋ยวไปดู เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ เดี๋ยวมี Teacher เฟิร์สนะครับ Teacher เฟิร์สหนึ่งท่านนะครับ ที่จะอยู่กับพวกเรานะครับ ครับ เดี๋ยวมาพบกับ Teacher เฟิร์สกันเลยนะครับ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ จะเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับ Teacher First นะครับ วันนี้ก็ได้รับเชิญนะครับจาก Teacher Ben นะครับ ให้มา ร่วมกันนะครับในการแสดงการบริหารนะครับ ให้นักเรียนทุกคนได้ลองฝึกทำตามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นักเรียนนะครับ ฟังเพลงนะครับพร้อมกับเคลื่อนไหวนะครับ ไปตามจังหวะนะครับการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะนะครับ เราเริ่มที่ท่าแรกครับ
A B C D E F G
เอียงคอนะครับ
H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
ตามจังหวะเพลง ต่อไป
Boys and girls, come sing with me.
เงยนะครับแล้วก็ก้ม ครับ
Come and sing your ABC.
โอเคครับ เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นท่าที่ ใช้หัวไหล่นะครับ การยักขึ้นมา ยับตามเลยนะครับยับหัวไหล่ขึ้นทั้งสองข้าง
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
ไปเปลี่ยนท่านะ ครับ
Boys and girls, come sing with me.
จะเป็นท่าใช้แขนนะ ครับ
Come and sing your ABC.
ในลักษณะของการโบกแขนนะครับ ทำตามเลยนะครับ
A B C D E F G
โบกแขนซ้ายขวานะครับทั้ง สองข้างเลย
H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
ดีมากครับ ต่อไปเตรียมตัวเปลี่ยนท่านะครับ ต่อไปจะเป็นท่า
A B C D E F G
ดูแขนมาข้างหน้า นะครับ แล้วก็พับแขน
H I J K L M N O P Q
เข้าหาตัว เรา 1
R S T U N V W X Y and Z.
2 3 4
Boys and girls, come sing with me.
นะ ครับ
Come and sing your ABC.
ตัวอักษรภาษาอังกฤษ
ที่น้องๆได้เห็นกัน เป็นแบบที่เรียกกันว่าตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไป
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวนะครับ ประกอบจังหวะประกอบเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ Teacher First ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตส่งต่อให้กับ Teacher Ben นะครับ ไว้เรามาพบกันใหม่นะครับ
ครับก็จบไปกับ Teacher First นะครับ เป็นอีกหนึ่ง Teacher นะครับที่สอนเกี่ยวกับพละศึกษานะครับ ระดับที่ประถมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนเมื่อกี้นะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวตามจังหวะเพลงนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรียกว่าเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะครับ โดยจะไม่ได้เคลื่อนตัวไปไหนเลยนะครับเป็นลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่กับที่นะครับ Teacher เบนนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่รับเชิญมานะครับ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวไปพบกับ teacher อีกหนึ่งท่านเลยนะครับ
Hi students, today I'm going to teach you one of my favorite song, English song. And but before that, I'm going to teach you first, we're going to use our hands, okay? So the title of this song is I Have Two Hands. Are you ready? Great. Okay, first, please put your hands like this, two hands, and you will say, I have two hands, okay? And then the left and the right, okay? And then you will raise your hands like this. Hold them up high, and you wave your hands so clean and bright, okay? And then you're going to clap. Clap them softly, and you will count 1, 2, 3. And open and close your hands, clean little hands, and close your eyes and open. Are good to see. Okay, are you ready? Let's sing the song. Okay. Ready?
I have two hands, the left and the right. Hold them up high so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see.
All right, so let's try it again. One more time. Ready? Sing.
I have two hands, the left and the right. Hold them up high so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see.
Okay, so that's all for today. Thank you for listening and sing with me.
ครับจบไปแล้วนะครับกับ teacher จอมนะครับเป็น teacher ฟิลิปปินส์อีกหนึ่งท่านนะครับ หรือว่าชาวต่างชาตินะครับก็ teacher ก็มาให้ร่วมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แบบภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับเป็นเพลงภาษาอังกฤษให้นักเรียนได้หลากหลายในการได้รับชมแล้วก็ได้เคลื่อนไหวนะครับ teacher เบนก็อยากจะให้นักเรียนได้ปฏิบัตินะครับ แล้วก็เอาไปฝึกนะครับ เพื่อจะได้จำหรือว่าอ่านเขียนนะครับในการฟังด้วยนะครับ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ จะได้เก่งนะครับ โอเคนะครับ ในสัปดาห์นี้ teacher เบนก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย